ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปยังจีหนานนะครับ เพื่อไปตรวจเช็คชุดหม้อต้มเบียร์ให้กับลูกค้าขนาด สองร้อย ลิตรนะครับ
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วเราจะเดินทางไปที่จีน เพื่อตรวจรับเครื่องจักรให้ลูกค้าของเรา
Enjoy let's go
Let's go.
ครับตอนนี้เราก็มาถึงโรงงานที่จีหนานกันแล้วครับ ตอนนี้เราก็กำลังทำการตรวจเช็คเครื่องครับคุณประดิษฐ์วันนี้เราเช็ครายการไหนกันบ้างครับ
อย่างแรกเลยก็คือดีไซน์ การออกแบบได้ตามที่ออกแบบใน Layout หรือเปล่า ส่วนอันดับที่ สอง ก็คือเรื่องของปริมาตร volume ที่อยู่ในถังได้ตามปริมาตรหรือเปล่า มีสเกลบอกที่ถัง สาม การตรวจเช็คองค์ประกอบของ Material สามศูนย์สี่ นะครับ Stainless สามศูนย์สี่ มีโครเมียม มีนิกเกิลเท่าไหร่นะครับ เราจะมีการตรวจเช็คทุกหม้อเลยนะครับ สี่ ต้องมีการตรวจเช็คตัวอุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆ อย่างเช่น heating element ตัวเช็คของ level sensor ต่างๆ รวมไปถึง temperature sensor เช่นเดียวกันนะครับ ห้า การตรวจเช็คอุปกรณ์ chiller และก็ controller ของตัวถังหมัก fermenter นะครับสำหรับการตรวจเช็ค fermenter สิ่งสำคัญก็คือเช็ค material dimension แล้วก็ volume ด้านใน รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆของถัง fermenter เริ่มตั้งแต่ dry hop ถัดลงมาก็จะเป็น level tube pressure gauge spunding valve ช่องใส่ ซี โอ ทู หรือ carbonate fitting sampling valve สำหรับเปิด test ตัวเบียร์นะครับ แล้วก็ butterfly valve นะครับ butterfly valve draining เพื่อปล่อย drain สิ่งสำคัญก็จะเป็น butterfly valve ของตัวท่อนะครับ หลาย ๆ ที่เจอปัญหา ตัวนี้เราแก้ปัญหานี้ป้องกันการ contaminate ติดเชื้อนะครับ นี่คือจุดสำคัญนะครับ